เอกกี้ ซี ยู สวัสดีครับนะครับคลิปนี้ผมก็จะมาดูนะครับ
เฮ้ยเจียวเลยพอดีเลย
พี่บ่าวต้มมดแดงกินนะครับ
เออ
เพราะว่าพี่ดะพี่บ่าวหิวข้าว
เราเก็บเอาเก็บเนาะเก็บเนาะ
ต้มมดแดงฮะ
เก็บเนาะเก็บเนาะเนาะ
เกล็ดปลาบ่
เนาะ
ต้องเอาเกล็ดเลยเหรอเฮ้ย
<coughs> ตัวเลย
ใส่ทั้งตัวเลยเหรอ
ไปฮะ
โอ้อ๋อ
ขี้คมเลย
อืม
ทำลำลำเลย
อืม เกล็ดก็
เดี๋ยว ท้อง
สูตรไหนวะเนี่ย
เฮ้ยตัวเลย
ตัว
นี่เดี๋ยวจะ เดี๋ยว เดี๋ยวออกมัน
โอ้นึกว่าจะดีอยู่แล้ว
โดยปกติมันต้องเอาเกล็ดออกนะ
เออ
น้ำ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  จับเราน้ำต้อง
จะได้มีโปรตีนสูง
เออ
ผมว่าจะทำคลิปแบบเชิงแนะนำว่าการทำอาหารที่ถูกต้องโน่นนี่นั่นคือกลับกลายเป็นว่ามาดูการทำอาหารแบบแปลกๆต้มปลาแบบเอาเกล็ดออกพี่น้องนะครับปลานิลเอ้ย
น้ำ เฮ้ยเก็บออกเลยกินกินได้มันไม่แข็งอ่ะ
หืมเคี้ยวได้
เดี๋ยวเราออกไปดีกว่าเอาเอาเอาวะ
ฮะ มันไม่ทันแล้ว
เอาเลย อายุ
จาก จากที่เจ้าเฮ็ดกับข้าวให้ยายกิน ยายกำลังจะปลื้มกำลังจะชม
อันนั้นก่อนนะ เอ็นลงลงคลิปไปหน่อย ลงลงลงคลิป
ลบรักคลิปนี้เหรอ
นะพี่น้องนะล่าสุดลูกพี่ผม โอ้ยเอาต้มปลาเราจะลองดูว่าสูตรนี้จะอร่อยหรือเปล่านะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับนะ โดยพี่บ่าวเนาะนะครับนะอาจจะอร่อยก็ได้นะครับจริงๆเกล็ดมันก็กินได้ครับปลานี่เกล็ดก็กินได้ อันเล็กแค่นิดเดียวเนาะเกล็ดนะแต่ว่าบางคนก็ยังว่าเลยครับชอบความสะดวกสบายก็เลยเอาเกล็ดออกนะครับ ก็ไม่เป็นไรถ้าไม่เอาเกล็ดออกก็จะอร่อยอีกแบบหนึ่งนะครับพี่น้องเนาะครับ
น้องอร่อยดิ
และที่สำคัญคือใส่มดแดงนะครับเอามดส้มนี่นะครับ เป็นแทนมะขามเปียก
ถ้าข้าป่าเนี่ยไม่เอานะข้าป่านะ
เนาะโอ้ทุกท่านนะ
ถ้าข้างห้วยไม่เอาเลยเต็มตัวเลย
ถือว่าสุดยอดแล้วนะพี่น้องเนาะ นู่นนะครับตาก็ขึ้นมาแล้วนะครับเตรียมรอกินนะครับต้มปลาฝีมือลูกชายสุดที่รักนะครับ
อันนี้
ของพี่บ่าวไทโส้เนาะคุณตาเพิ่งก็ขึ้นมาจากให้จากหน้าเลยพี่น้องเนาะตะวันคล้อยตกดินเลยพี่น้องนะครับนะ ก็เอางูเอาควายนะครับเข้ารังเข้าคอกนะครับนะ
กินน้ำดีเอาวันนี้
นะพี่น้องนี่เพิ่นก็นะครับให้มากินหญ้าต่อตรงนี้อีกสักหน่อยหนึ่งเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับนะทั้งคืนเลยเหรอ
เฮ้ยดิ
นี่
บุฟเฟ่เลย
บุฟเฟ่เลยเหรอ โอ้ยแบบว่า เคี้ยวเอื้องมองนี่เบิดขึ้นเลย
ขึ้น
โอ้มะละกอสุกยัง
มาดิ เต็มทุกไม่ทุก
ถามเฉยๆว่าสุกยัง
นั่นเมื่อคืนนี่กินทั้งเมื่อวานนี่
ไหน
นี่ดูดิ
ไหนล่ะ
นี่ตัวที่ขึ้นใหม่เนี่ยนี่สามปีเลยนะ
อะไรสามปี
เมื่อคืนตอนนั้นสามปีแล้ว กินไม่น่าเลย
จริง
นี่เพิ่งมาใหม่นี่ออกกินไม่ทันเลยเนี่ยเมื่อคืนนี่
ตัวไหน นี่เหรอ
อืม
โอ้โหมีแค่นี้เองนะครับผักสวนครัวแต่ว่า
เออกินมีหมด
ครอบคลุมนะมีผักทุกรูปแบบเฮ็ดจุงเฮ็ดเจียวได้เลยพี่น้องนะครับ
มีผักใส่ผักหอม
โอ้ยยะ
แล้วก็สะระแหน่ก็มี
อืออือ
อืมกินช่าย
ฟักทองมาอึโอ้
มะเขือมะพร้าว
มะละมะละกอมะละกอไม่อร่อยเท่าที่พังแดงมะละกอลูกนั้นจะอร่อยมาก
โอ้ ไม่สู้ของแม่ภาษาได้ไงล่ะ
ไอ้นั่นผมยังไม่ได้เอ่ยถึงใครเลยนะครับ
เออโอ้เอง
นะครับนะ โอ้แล้วดูดูนะครับ ที่ปลูกนะครับของพี่บ่าวเนาะ นะครับที่ปลูกผักปลูกมะเขือนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับนะ คือต้นนะครับต้นตาลนะครับนี่ ต้นตาลแล้วเพิ่นก็เจาะนะครับเจาะ เป็นวงกลมแล้วก็เอาดินใส่แล้วก็ปลูกนะครับ นี่เป็นเป็นอีกสไตล์หนึ่งนะครับ ของกระถางของพี่บ่าวเนาะสุดยอดจริงๆ สไตล์นี้แจ่มคิดได้ไงนี่
หอมก่อน
นะ แล้วเดี๋ยวเราก็มารอลุ้นกันเนาะ เอฟ ซี เนาะนะครับว่า นะครับต้มปลาแบบไม่ขอดเกล็ดเนี่ยนะครับรสชาติจะเป็นยังไงนะครับอร่อยหรือเปล่านะครับเนี่ยเรามาลุ้นกันเลยทีเดียว
ครับ
ไหนโอ้
นี่น่ะ
สุดยอดนะครับ
เออ ผักไม่มัน
แจ่มเลยฟุตฟุตรสพี่น้องนะครับ
อืม
สุดยอดเนาะ
เดี๋ยวกลัวมีเข้มหน่อยเดี๋ยวจะเติมอีก
โอ้เดี๋ยวเติมอีก แล้วก็นี่ทำอะไรนี่เตรียมเจียวไว้บ่นี่
อืม ในเตรียมผักใส่
โอ้ผักใส่ผักหอมผักหอมบัวเฮาเนาะ
หอม บัว
ไอ้ยะนะครับ
เอ
ระหว่างนี้พี่บ่าวนะครับ
๋
ก็ จะมาโชว์การเด็ดหอม
เทียบคันเทียบ
อืม
วิชามาร
อืม
รอดเอฟซีรอด
แบบไม่มองเลย เด็ดเด็ดหอมแบบไม่มองเลยฝีมือนี่สุดยอดจริงๆนะครับ
มองทำไม โอ้โห ไม่มองทำไม ใส่ใส่เอ้ยลืมลืม
ดูออกมาไปชิ้นโอ้โหยังกระซอยยังกระ
อย่างมืออาชีพ
เรียงกันเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยพี่น้อง <laughs> เก่งจริงๆเนาะเจ้านี่เนาะ
เฮ้ยเกิดมาก็ทำต้มปลาเลย
ใน เอฟซีท่านนะครับเรามาดู ผีบ่าวเรานี่ก็เก่งทุกเรื่องนะพี่น้องเนาะครับนะ
ปลาเลย
ยกเว้น
<laughs> เก่งจริงๆนะครับโน่นก็คือนะครับ
มีมียกเว้นไหม
หม้อต้มปลาไม่มียกเว้นเก่งจริงคนนี้
อืม
นะครับหม้อต้มปลาของพี่บ่าวเนาะ นะครับต้มใส่มดแดงพี่น้องเอ้ยนะครับหอบมดแดงมาซองหั่งนะครับพุ่นนะสดชิมแล้ว เป็นได้
อยากจะเอ่ยอยากจะเอ่ย
คือ
สุดยอด
นั่นนะ ผมผมขอขอขอ ชิมได้ไหมยืนยันการันตีได้ไหม
เอาเอาดิเอาดิ ชิมก่อน
ผมพูดจริงนะผมแบบว่าไม่
อ่ะ อ่ะ พูดเลย
ผมไม่ชมใครอยู่แล้วผม
ถ้าไม่ถูกคือคือไม่อร่อยคือไม่อร่อย
อืมผม
ผมเป็นคนเปิดเผยอยู่แล้วผมอ่ะ ผมไม่ชอบคนย่อยๆเยอะ
อืม เอฟ ซี นะครับ เบิ่งมดแดงพี่น้องมดแดง
แต่ไม่ชมเหรอ ชมไม่ถึงวะ
เอามดแดงซะอีก
เนาะ
อืมยังโมเปรี้ยวแต่ว่านัวแล้วนัวแล้วได้แล้ว
เดี๋ยวทำไม่ได้
ขาดความเปรี้ยวลูกพี่นะครับ
เอาหมดแดงมาอีกเนาะ
เอาเอาหมดแดงมาอีกนะ เดี๋ยวเรารอลูกพี่นะครับไป หาหมดแดงเนาะใส่ความเปรี้ยวแทนมะขามอยู่จักสองสามหน่วยบ่ได้บ่ลูกพี่หรือว่าเอาแต่ไอ้มดแดง
นี่ไงเลย
พี่น้องได้แล้วได้แล้วได้มดแดงมาแล้วพี่น้อง
ไอ้พี่
ฮะ
ไอ้พี่โอ้กัน
ได้พี่เดี๋ยวได้มดแดงมา
นี่กัน
เอาเอาเอา
ไม่พอนะเอฟ
โอ้พี่น้อง
ซีต้องเติมนะงานนี้อีกยอ
โอ้ โอ้
อู้อุ้ย
อุ้ย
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 อู้น่าจะเยอะเลยเออเอาใส่หมดเลยมันจะได้ถึงรถ
รุ่นนี้แจมรุ่นนี้แจม ใส่เลยพี่ผสมบ่ ฮะ
ไอ้ยอ
อุ้ย
เยอะเกินมันก็เปรี้ยวเกินเลยเนาะ
ฮะไม่เยอะเกินไหมบ่เปรี้ยวเกินบ่เอาเอาพอดีพอดีโอ้ยบ้านนั่นแหละ
เฮ้ยดีโอ้ยยอ
โอ้ยอย่าอุ้ยอย่าเฝ้าออกแม่ยังบ่ซิมเลย
เดี๋ยวเอาทีนี้
เฮ้ยยอ
โอ้ตายแล้วยังไม่ชิมเลยแล้วจะเอาออกได้ไง
ชิมชิมชิม ชิมดิ
เอาออกไปแล้วเมื่อกี้นี่
โอ้ถ้าเกิดมันยังไม่เปรี้ยวล่ะเราจะจะโกยมาอีกบ่โอ้
เอาแล้ว เอาไม่เปรี้ยวพอแล้วคนนี้ อ่ะชิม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 
ย อืม
มันยังไม่ออกเลยความเปรี้ยวมันนะ
เดี๋ยวแล้วมันออกถูกน้ำมันออกมาแล้วแหละ
เหรอ ไม่ไม่ถึงเลยเนาะ
นั่น ยังไม่ถึงใจเลย
นั่นนั่นนะ
มันยังไม่
ไปเก็บเอาไปเก็บเอาได้ได้อยู่
โอ้
ได้อยู่ล้างน้ำเอา
นี่มา
พอแล้วพอแล้วอย่าอย่า
โอ้ย เอาเอาเอา
ไม่เดี๋ยว
เอาเอา
มันจะไม่ออกไง
เจ้าชิมดู ชิมดู
เออบิดเปาะเราได้กี่ไหน
เอาชิมดู
เออ
เป็นไง
เออ เออไม่ต้องปิดกุญแจไว้ไหน
ดีแล้ว เดี๋ยวแล้ว
นี่เหรอ
อืม
อ่ะ
แสดงว่าเจ้าบ่ค่อยมักเปรี้ยวเอาไข่ใส่ผัก
ผม อืมเดี๋ยวสุกแล้ว
จบเลยนี่สุกแล้วนี่เหลือๆอืมเดี๋ยวปลามันจะเปื่อยนะพี่น้องนะครับนะพี่บ่าวเราก็นะครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวปุยแล้ว
โอ
โอ้โหโอ้โหดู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 หล่นไปโอ้นู่น
้
ไปคนไปคนมัน
อืม
อยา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 
อืม
ยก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 เลย
อืม
เราไปใส่หม้อต่อที่เอ็กเอ็กชิมชิมกัน
เออผมผมไม่ต้องชิมอ่าผมอยากจะดูคุณทำอย่างเดียว
เดี๋ยวโอเค
อืม
อีกชิมอีกชิมครั้งนึง
พอแล้ว
ไอ้ยา
อร่อยนะ
สุดยอดแล้ว
อ่ะชิมนึงนะชิมชิมโจ๊กก่อนจะหาคุย
ไอ้ยา
เอาชิมว่าเดี๋ยวให้ตากินก่อนเราไปใส่หม้อก่อน
อืม
อ่ะ
อืมกลิ่นใช้ได้เลยนะกลิ่นนี่
สุกจะไม่รู้สุกเนาะ
กลิ่นหอมแบบเตะจมูกมากเลย
อืม
อือหือ
โอ้โหปลาเปื่อยแล้ว
พอแล้ว
จับแทบไม่ได้เลย
เออเพราะว่าเอาชิมน้ำ
อืม
โอ้ละลายในปากเลยรุ่นนี้นี่นี่ดูเนื้อปลา
อืม
เอฟ ซี
อืม
ดู
มันจะทำให้
อืมไอ้ย
ของพี่บ่าวโอ้โ
เปื่อย
อ
ห
โอ้เกล็ดมันออกเองเลยเนาะ
โอ้เอาเองเลยสุดยอดนะ
โอ้ยยอ
โอ้ผมเกิดมาผมก็ทำกับข้าวเลย
นานแล้ว
ครั้งแรกที่อ่ามีคนต้มปลานิลแล้วไม่เอาเกล็ดออกผมเพิ่งเคยเห็นนี่นะ
เออ เชื่อเถอะออกน้ำมัน
อืม
ชิมเยอะน้องโกหกนะพูดตามจริงนะ
อืม อือหือ
โอ้
เหลือแค่ทำเจล
เหลือเจียว
แล้วเจลแล้วเอาเอาขี้มันเนาะไอ้ยอ
เอา อื ม
ไปเราโอเคก่อนไปครับผมคลิปนี้ฝั่งนี้นะครับผมรอครับรอสวัสดีครับ
ตบมือให้ก่อน เยี่ยมจริงเยี่ยมจริง
อือหือสุดยอดนี่เอฟซีท่านนะ
สุดยอดนะหาลูกหาเมียได้แล้วทำกับข้าวอร่อยแบบนี้นะครับนะ พี่น้องสุดยอด
ถ้าถ้าผมถ้าผมดูอยู่ทางบ้านนี่ผมสมัครมาเป็นแม่บ้านเลยเพราะว่าสบายอยู่กับพี่บ่าวน่ะแกทำกับข้าวได้นะ
เฮ้ย อืมนี่โอ้พี่น้องเอ้ย เอฟ ซี
ได้ดิ
อืม
ดูต้มปลาโอ้พี่น้อง
นี่ให้ยายเกจี้นี่
มันมันเหลือมันเหลือ
เหลือวะเหลือผักเอาเอาให้มันเกลี้ยงนะเอาเอา
อืมเหลือ
อร่อยไหมชิมกันนึง
เอาโอเค
อืม
นะครับพวกเราก็จะไปทำภารกิจต่อพี่บ่าวก็
โอ้หอมเนาะกลิ่นได้อยู่เนาะปลานิลธรรมชาตินี้นะพี่น้อง
ทำต้มปลาให้กับ คุณตาคุณยายเรียบร้อยเลยพี่น้องนะครับนะโอ้
คือ ปลาเนี่ย เราหมดความสามารถหาแล้วเราก็เลยไปขอซื้อที่ที่อ่าง
เป็น เป็น อ่าเป็นปลาธรรมชาติ
เออ
อ่ะ
我写不讲哎，
อ่ะนะคุณตาปิดฝาไว้กรุบกรับ
ไปไปซื้อไปไปหาแล้ว
คือ
จบข่าวนะพี่น้องนะ
สก่อน
โอเคครับผมคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครั
เออไปไปซื้ออยู่อ่าง ความสามารถของตัวเอง
บ